สำหรับประวัติพระนันทวิริยะมีดังนี้ นามเดิมชื่อ โพ ชาติภูมิเดิมอยู่ที่ตำบลบางอ้อยช้างจังหวัดนนทบุรี เกิดวันพฤหัสบดีขึ้น 14 ค่ำปีกุลตรีศก จุลศักราช 1213 ตรงกับวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2394 ในปลายรัชกาลที่ 3 ต้นรัชกาลที่ 4 บิดาชื่อเมฆ เป็นเจ้ากรมในกรมหมื่นภูบดีราชฤทัยมีมารดาชื่ออ้น เมื่ออายุ 11 ปีเรียนอักขระสมัยในสำนักวัดบางอ้อยช้าง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้าน ครั้นอายุย่าง 22 ปีได้ทำการอุปสมบทที่วัดบางอ้อยช้างเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ประถมมาศปีวอก ตรงกับวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ต้นรัชกาลที่ 5 มีฉายาว่า ติสทัสโส เมื่อบวชแล้วก็ได้เรียนภาษาไทยและภาษาบาลีถึงมงคลทีปนี พุทธศักราช 2423 พรรษาที่ 8 ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง พุทธศักราช 2443 วันที่ 11 พฤศจิกายน ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูนทปรีชาว่าที่เจ้าคณะแขวง พุทธศักราช 2444 ได้เป็นพระอุปัชฌายะ และในปีเดียวกันนี้ได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยพฤกษมาลา พุทธศักราช 2455 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระนันทวิริยะ พุทธศักราช 2459 ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี พระนันทวิริยะครองวัดชัยพฤกษมาอยู่ 20 ปีถึงมรณภาพเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2469 นับอายุได้ 76 ปี